สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่อง 101 อีสานบันเทิงทีวี วันนี้อยู่ในช่วงเดินทางเหมือนเดิมครับ ก็สำรวจตรวจหน้าข่าวดูแล้วครับ ก็ต้องพูดถึง ม็อบครับ ม็อบจตุพรพรหมพันธ์ ต้องบอกว่า สนิท สิทธิ์สายหน้าครับ ไม่ไหวแล้ว ปรากฏว่าม็อบล่อยหลอ ม็อบหลอมแหลม มีไม่กี่คนครับก็คือกลุ่มของ กองทัพธรรม กลุ่มของคปค.ต้องบอกว่าหมดราศีครับ ผู้นำม็อบในอดีต ที่เคยพาคนเรือนแสนครับ ไปตรงนั้นตรงนี้ แต่ปรากฏว่าในชั่วโมงนี้ครับต้องไปยืนเคียงข้างคปท.หมดซึ่งราศี หมดซึ่งบารมีครับ นั่นหมายความว่าการที่ จตุพรเองครับทิ้งประชาชน หนีไปซุกอยู่กับพันธมิตรนั่นนะฮะ ไม่มีใครตาม ไม่มีใครเห็นด้วยครับ ถ้ามีคนเห็นด้วยก็คงจะเต็มทำเนียบรัฐบาลแล้วรอบๆทำเนียบรัฐบาลแล้วครับ ปรากฏว่าไม่มีจริงๆครับ เขาบอกว่านับหนึ่งครับ นับหนึ่งในการที่จะต่อต้าน ในการที่จะค้านนะครับ เรื่องของ Entertainment Complex หรือการพนันออนไลน์ คือมันเป็นไปคนละทางกับความคิดของพี่น้องประชาชนอ่ะ มันไปไม่ได้หรอก ผมไม่ได้ประมาทผมไม่ได้ปรามาสว่าความสามารถของจตุพรพรหมพันธ์เนี่ย ไม่มีครับผมเชื่อว่ามีครับ แต่การจะทำอะไรแล้วครับ คุณทำกับมวลชนคุณทำกับประชาชน คุณต้องมองว่าประชาชนเห็นด้วยกับคุณหรือเปล่าครับ ไม่ใช่ว่าไปนั่ง หลับหูหลับตาคุยอยู่หน้าจอแล้วคิดว่าคนนั้นคนนี้จะเชื่อ คนนี้คนนั้นจะทำตามครับ ไม่ใช่ครับ มันถึง เห็นปรากฏการณ์ว่า อะไรกันนะครับม็อบจะน้อยขนาดนั้นครับ หลังจากเปิดตัวประชาสัมพันธ์อย่างดีเลย ผมน่ะเสียคนไปด้วย เพราะผมทำดำเนินรายการผมก็บอกว่าพี่น้องเดินทางไปช่วยจตุพรพรหมพันธ์หน่อยถ้าเห็นดีเห็นงามด้วยครับ แต่ปรากฏว่า พี่น้องประชาชนเขาไม่เอาครับ เขาร้อนแดดหรือเปล่า หรือเขาไม่เห็นด้วยกับม็อบจตุพรไม่รู้ หรือพี่น้องประชาชนเขาอยากได้ Entertainment Complex ครับ เพื่อจะได้เงินนอกระบบต่างๆนี่ครับมาบริหารประเทศมาช่วยเจือจุน งบประมาณประเทศครับ ที่มันรั่วไหลอยู่ในขณะนี้ ผมคิดไปเองหรือเปล่าไม่ทราบนะ หรือท่านใดเห็นด้วยอะ เห็นดีเห็นงามด้วยก็ช่วย บอกมาด้วยในคอมเมนต์ครับ เป็นว่าจบแล้วครับ ไม่ต้องนับหนึ่งแล้ว เพียงแต่เริ่มต้นมันก็เรียบร้อยแล้วครับ เหมือนหลายๆนักวิจารณ์พูดนะไม่ว่าจะเป็น ทนายวันชัยสอนสิริ แม้กระทั่ง หนุ่มเสรภูมิอ้าว <laughs> ผมก็วิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันเลยว่าม็อบมันไม่เกิดเลย เกจิอาจารย์ต่างๆครับ เขาพูดไว้ไม่ผิดเนี่ย ไปไม่ได้ ไอไม่ดัง คนไม่ฟังอีกต่างหากครับ พอเถอะครับ อย่าทำให้บ้านเมืองมันบอบช้ำไปมากกว่านี้เลย ก็เห็นอยู่แล้วว่าประชาชนเขาไม่เอา ไม่เอานี่ไม่เอาพวกมึงนะไม่ใช่ว่าไม่เอาเรื่อง Entertainment Complex กับ ที่จะออกมาวาดลวดลายออกมาเดินกลางถนน บอกให้ซื้อรองเท้าซื้อเสื้อ เตรียมเนื้อเตรียมตัวที่จะไปนอนข้างๆทำเนียบรัฐบาล ไม่มีใครไปหรอกครับ ข้าวก็มีไม่กิน ไปยังกินยากอีกครับ กินมังสวิรัติ <laughs> ใครที่กินอาหารตามสั่งไม่ต้องไปนะครับอดอยากตายผมไม่รู้นะ ฮะ อดอยากแน่ครับ เพราะตรงนั้นเขากินแต่ เฉพาะครับมังสวิรัติเท่านั้นครับเขาไม่กินเนื้อ นะฮะ เขาไปสู้ด้วยใจนะเขาไม่กินข้าวนะที่นั่นน่ะ เขากินแต่ผัก ไม่รู้มีหญ้าด้วยหรือเปล่าไม่รู้ ก็อย่าไปกันแล้วกันครับคนที่กินอาหารหลายๆอย่างครับ มันไม่เฟื่องฟูในเหมือนสมัย พันธมิตร มันไม่เฟื่องฟูเหมือนกปปส.ครับ เห็นแล้วครับเห็นไลฟ์สดมาครับ ถ่ายทอดหม้อข้าวมาแล้วครับน่าจะอดอยากในอนาคตครับ น่าจะเป็นขอทานครับไม่ใช่ว่าม็อบ เพราะว่า ทุกภาคส่วนเขาไม่ให้ความสำคัญครับ แต่บังเอิญว่าเจอรัฐบาลนี้ครับรัฐบาลใจดีเขาไม่ได้ขับสายไล่ส่งครับ เขาไม่เอาตำรวจมาผลักดันไล่ออกจากพื้นที่ นะครับเพราะว่ารัฐบาลนี่ครับ เขายังมีเมตตาธรรม ต่อมนุษย์ร่วมโลกครับถึงจะเห็นต่างก็แล้วแต่ครับ มันไม่เหมือนรัฐบาลเผด็จการมันไม่เหมือนรัฐบาลที่เห็นแก่ได้ในอดีต ตรงนี้แหละครับ มันบ่งบอกครับใครคิดได้ ใครคิดดีแล้วครับ ว่ารัฐบาลนี้เขาไม่ได้ทำผิดอะไร เขาต้องการที่จะนำเงินต่างประเทศครับ ให้นักลงทุนต่างๆเข้ามาลงทุนในประเทศไทย และจะได้ ซื้อขายจับจ่ายกันได้สะดวก เหมือนในอดีต อย่าไปเชื่อพวกนี้มากครับ พวกนี้ มันก็เอาวาทกรรมต่างๆครับ โกหกมดเท็จ แต่แปลกนะ กองทัพธรรมเองเนี่ยครับบอกว่าเป็นคนอยู่ในศีลกินในธรรม ไม่เคยโกหกแม้แต่รักษาศีลก็รักษาศีลแบบว่า ศีลห้า แต่ คนทำจริงพูดจริงอย่างรัฐบาล ที่เขาพูดแล้วเขาจะทำ เสือกไม่เชื่อครับ เสือกไม่เชื่อไอ้พวกที่มันไปขึ้นเวทีครับ สัพเพเหระ เอาเรื่องต่างๆนานามาโกหกอยู่ทุกวันเสือกไปนั่งฟังไอ้พวกโกหกตอแหลอยู่ในบนเวทีครับ อย่างนี้ มันจะเป็นคนอยู่ในศีลกินในธรรมได้ไงครับ แม้แต่การพูด การนั่งฟังก็ฟังคนโกหกพูดอยู่แล้ว นี่คือเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีนะ มีหนำซ้ำ อย่างแซมดินอย่างนี้ครับ ก็ขึ้นเวทีครับ ไปกล่าวหารัฐบาลไปใส่ร้ายรัฐบาล คือบอกว่าเป็นคนอยู่ในศีลกินในธรรมมันต้องนิ่งพอนะ มันต้องปล่อยปละละวางบ้างนะครับบางอย่างที่มันไม่จริง บางอย่างที่มันไม่ใช่ครับไม่ใช่ไปหลงงมงาย อย่างน้อยนะครับผมมองเห็นแล้วว่า ไอ้พวกนี้มีอคติ มีอคติ คนที่บอกว่าเป็นมีธรรมะในใจเนี่ยครับ หนึ่งอคติ อยู่ในใจแล้วครับมันจะเป็นคนธรรมะได้ยังไง มันจะเป็นสายธรรมได้ไงสายบุญได้ไง ฉะนั้นแล้วครับสิ่งที่พูดบนเวทีก็คือการโกหกตอแหลครับ อ้างตัวเอง บอกว่าเป็นผู้ขาวสะอาด เป็นคนอยู่ในศีลกินในธรรมนะฮะ แต่การกระทำไม่ใช่ มันจบแล้วล่ะลุง กลับบ้านไปเลี้ยงหลานกลับบ้านเข้าสำนักสันติอโศกได้แล้วครับ อย่าไปเชื่อจตุพรพรหมพันธ์ อย่าไปเชื่อคปค ไอ้พวกนี้ครับคือพวกไร้สาระ พวกอกหัก ถ้ามันเจ๋งจริงถ้ามันรักประเทศชาติจริงครับตั้งแต่เขาปฏิวัติรัฐประหารมาแล้วครับ มันต้องออกมาต่อสู้ทั้งที่รู้ว่าการรัฐประหารครับมันผิด รัฐธรรมนูญมันผิดกฎหมาย แต่ยังหลับหูหลับตาครับเชียร์กันอยู่นั่น นั่นหมายความว่า สิ่งที่โกหกพกลมต่อสื่อมวลชนต่อหน้าพี่น้องประชาชน ต่อสื่อโซเชียล นั่นหมายว่า พวกนี้ครับ คือพวกที่สกปรกครับ พวกที่มีอคติ พวกตัวเองนี่ครับถ้าเข้ามาเนี่ยจะหยาบช้าชั่วดียังไงก็แล้วแต่ครับ ไม่พูด ไม่กล่าวหาครับ แต่นี่ฮะ รัฐธรรมนูญเขาบัญญัติไว้ว่าบอกว่ามาจากเสียงพี่น้องประชาชนเลือกตั้งในสภาผู้แทนราษฎรออกมาเห่ามาหอนออกมาต่อว่าเขาครับ แต่เวรกรรมมันก็มีจริงจริงๆนะผมบอกเลยครับ มีจริงครับ ถึงได้ลงโทษพวกนี้ครับ ทำจนไม่มีคนเดินตาม นั่นหมายความว่าความเสื่อม ในตัวพวกนี้ครับไม่เหลือหลออีกแล้วครับ พี่น้องสบายใจได้ครับ FC ที่สนับสนุนรัฐบาลครับ เลี้ยงฉลองกันได้ ยังไงครับม็อบหลอมแหลมของจตุพรพรหมพันธ์ ก็ไม่เกิดแน่นอนครับ ม็อบของคปท.หรือคณะ เขาเรียกว่าคณะก่อกวนแห่งชาติครับ ที่ประชุมกันเมื่อ2 วันที่ผ่านมา ไม่เกิดแน่นอนครับ ประชาชนไม่เอาประชาชนเหม็นเบื่อ ในแนวทาง ยุคนออกมาลงบน เดินบนท้องถนน แล้วจะยุยงส่งเสริมให้ทหารมายึดอำนาจหมดยุคแล้วลุง กลับบ้านครับ ไปกินนมนอนได้แล้วครับ ไปกินยาพาราแก้ปวดหัวนอนได้แล้วครับ สิ่งที่ตัวเองคิดสิ่งที่ตัวเองวาดหวังไว้ จบแล้วครับ อย่าทุรนทุรายเลยครับ อย่าดันทุลังเลย ไปไม่ได้แล้ว ประเทศเขาไม่เอาครับประชาชนเขาไม่เอา ก็ฝากไว้ให้คิดครับสำหรับม็อบวันนี้ครับ เรียบร้อยโรงเรียน ใครอะ โรงเรียน นายกอุ๊งอิ๊งไปแล้วครับ ประชาชนเชื่อมั่นรัฐบาลมากกว่าพวกมึงครับสวัสดีครับ